ครับผมสวัสดีครับผม ขอลูกขอทำงานก่อน อันนี้ จะเป็น เพชรตาแมวนะอันนี้กิ่งความสวย ตัวนี้จะเป็นไม้ดอกสีชมพูนะครับผมเป็นดอกสีชมพูดอกซ้อน ตัวนี้นี่ไม่แน่ใจอันนี้เป็นไม้เก่านะเป็นไม้เก่า ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าเช่นกันนะเป็นไม้ ดอกเก่าๆนะเนี่ย คู่นี้แต่ว่าดอกสวยนะ อันนี้โขดอ้วนๆโขดสวย เทียบสูงสูงนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูงสูงนะไม้ สูงในระดับระดับหนึ่งฟุต ก็เป็นไม้สูงนะอนาคตก็เป็นไม้สวยแน่นอน
เบิดบ่พ่อใหญ่ว่า
คู่นี้ก็ สี่ต้นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะเผื่อท่านไหนอยากเอาไปลองเลี้ยงดู อ้วนๆไม้ฟอร์ม ฟอร์มดีด้วย อันนี้ก็เป็นเพชรนวัง ต้นนี้สองร้อยสี่สิบบาทนะ ต้นเดิมมันแหละ ก็เช้านี้ก็มาแค่นี้ก่อนครับผมผมต้องรีบออกไปทำงานแต่เช้าวันนี้ต้องไปทำงานแต่เช้าครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันใหม่ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาไว้บ่